สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้นะคะ เมย์จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาออกกำลังกาย lower body เอวสะโพกขานะคะ ด้วยเจ้านี่ค่ะกับ Gym Ball นั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะแบบเคยออกกำลังกายธรรมดาอยู่บ้านแล้ว เบื่อๆเนี่ยลองมาออกกำลังกายด้วยเจ้า Gym Ball กันนะคะ แต่การออกกำลังกายแบบ lower body นั้นจะมีท่าอะไรบ้าง ได้ประโยชน์อะไรบ้าง ต้องถามท่านนี้เลยค่ะกับโค้ชเอิร์ธจาก Fitness First สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โค้ชเอิร์ธคะเมย์จะทราบเรื่องของการออกกำลังกาย lower body
ครับ
อย่างที่เมย์ทราบเนี่ยเมย์จะทราบแค่ว่ามีสะโพกขาเอว
ครับ
แค่นี้หรือเปล่าคะหรือว่าจริงๆ มันได้ทั้งทุกส่วนเลย
มี มีมากกว่านั้นครับได้มีต้นขา
มากกว่านั้นนะคะ อ๋อต้นขา
ขาด้านหลังครับ
ก็คือแยกย่อย
ใช่ก้นรวมถึงน่องด้วยครับ
ออกไป ซึ่งวันนี้เราจะมาออกกำลังกาย lower body ของเราด้วย gym ball
ใช่ครับ
ท่าที่เราจะใช้เนี่ยมันยากไหมคะ
ไม่ยากครับ คุ้นเคยในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะ งั้นเมย์อยากจะขอความรู้จากโค้ชเอิร์ธละกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยโค้ชเอิร์ธจะมาแนะนำท่าที่ออกกำลังกายด้วย
ได้ครับ
gym ball
ได้ครับ
lower body ของเราจะได้แข็งแรง
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ท่านี้ง่ายๆครับ เหมือนเหมือนกับเรานั่งเก้าอี้ แต่เราจะเซตขากว้างกว่าช่วงหัวไหล่ครับครับ
ค่ะ ท่านี้ได้เน้นขากับสะโพกเหรอคะ
ใช่ ได้ต้นขาด้านหลังกับก้น
ค่ะอ๋อก้นด้วย
รวมถึงขาด้านหน้าด้วย คราวนี้เราจะจับบอลนะครับไว้ที่สะดือครับ
ค่ะ
บีบศอกไว้ โอเค ย่อลง
โอเค
จังหวะขึ้นเราจะยกส้นเท้าขึ้นครับ
อ๋อ เหมือนเขย่งเท้าใช่ไหมคะ
อ่าใช่หายใจเข้าครับ และหายใจออก ใช่ แบบนี้ครับ ทำไปเรื่อยครับ
กี่ครั้งต่อเซตคะ
สิบห้าครั้งครับ
สิบห้า ครั้ง
สี่เซตนะครับ เราจะฟิลที่ก้นและหลังขานะครับ
อืม
ข้อคำนึงเลย หัวเข่าครับ จะชี้ไปตามปลายเท้าครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แค่ท่าแรกก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาดูท่าที่สองดีกว่าค่ะ
ครับ ท่าที่สองครับ เราจะเซตท่าเป็นเท้านำเท้าตาม จังหวะที่เราเซตขาชิด ก้าวขาด้านหน้า ก้าวขาถอยหลัง
ค่ะ
ให้สะโพกอยู่ตรงจุดตรงกลางที่เรายืนเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
จับบอลไว้บีบศอกเหมือนเดิม โอเค ย่อลงครับ ยืดขึ้น เตะไปขาข้างหลัง จังหวะย่อ
อ๋อต้องงอตลอดเวลา
งอไว้ เก่งก้น แล้วเตะขึ้น จะได้ขากับก้น
อืม
หน้าและหลัง
อันนี้ก็ต้องทรงตัวดีๆใช่ไหมคะท่านี้
ใช่ครับ balance ตัวเองให้ดี โอเคครับ ย่อ ยืด และเตะ กดเข่าในแนวดิ่งนะครับ จังหวะที่เราเตะ ขาตึง พยายามให้น้ำหนักทิ้งเต็มฝ่าเท้า
โอเค
ถ้าเราเปิด มันจะเสียการสมดุลครับ เราจะล้มได้
ได้ค่ะ
นั่นคือการบาดเจ็บ
ได้ค่ะ ก็คือห้าม
เนาะ
ห้ามเผลอเปิดเท้าเด็ดขาด
ใช่ครับ แล้วก็พยายามทรงตัวเองให้ดีนะครับ
โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะผ่านไปแล้วสองท่าค่ะ เหนื่อยค่ะ แต่เรายังสามารถไปต่อได้อีก ไปดูท่าที่สามดีกว่าค่ะโค้ชเอิร์ธค่ะท่านี้
ครับ คราวนี้เราจะมีการเคลื่อนไหวด้านข้างด้วยด้านข้างบริเวณนี้ใส่เวลาใส่กางเกง
ท่านี้ได้อะไรบ้าง ค่ะ
มันจะเห็นรอยเห็นใหญ่ขึ้น
ค่ะ อ
ถ้าเล่นืท่านี้คือมันก็จะเล็กลง
ม ก็จะช่วยให้มันกระชับขึ้น
ใช่ครับเนาะ
ค่ะงั้นมาดูท่านี้เลยดีกว่าค่ะ
โอเคเวลาเซตท่าครับยืนขากว้างกับช่วงหัวไหล่แขนย่อ นะครับแล้วก็ขา
ก็คืออย่างนี้ อึช
ชิด และดึงเข่าขึ้น
โอเค
ใช่ครับก้าวไปใหม่ ครับขาชิด และดึงขึ้น อย่างที่ผมบอกครับเข่าจะชี้ตามปลายเท้าตลอด
ค่ะ
ดึงเข่าให้สูงเข้าหาบอล จังหวะที่ดึงครับพยายามกดปลายเท้าลงที่พื้น เราจะฟีลที่ต้นขาด้านหน้าเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อู้คือต้องยืดเส้นก่อนถูกไหมคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเมย์จะตึงมากเลย
ใช่ครับต้องยืดก่อน เราจะต้องวอร์มมันก่อนนะครับเผื่อที่เราจะ work out ได้ดีขึ้น
นี่ก็เป็นท่าที่สามก็คือทำทั้งสองข้างเท่าๆกัน
ครับ ครับ ใช่ครับสิบห้าครั้งสี่เซต
สิบห้า โอ้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะได้เหงื่อไหมคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยได้ทำตามแล้วเนี่ยเมย์รับรองว่าเหงื่อออกแน่นอนแต่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนทำตามไม่ทันนะคะสามารถชมย้อนหลังได้เลยผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Misterban ดอท คอม วันนี้เมย์แล้วก็โค้ชเอิร์ธนะคะจาก Fitness First หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ